กติกาก็คือว่าใครตัวแห้งที่สุดคนนั้นชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดู เจ้าค่ะมาขอโทษมาขอโทษ เจ้าค่ะไม่วิ่งแล้วอ่ะเจ้าค่ะไม่ไหว ดูเขาต้องดึงกางเกงด้วยนะป๊าถกกางเกงขึ้นงวงเกงเปียกเหรอแล้วโชว์ขาอ่อนอะขาขาวเชียว
Please subscribe and press the bell icon.
เอาละเอาละเราเตรียมลูกโตลูกโต่ง <laughs> ลูกโป่งโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเราเตรียมลูกโป่งไว้ทั่วสนามแล้วทุกคน Chouhae พร้อมไหมหรือหนูจะไม่ใส่รองเท้าเลยก็ได้อุ้ยหนูโชว์คามขาขาวเชียวลูกอ้าวแตกเลยเดี๋ยวเขายังไม่ทันสู้กันเลย Chouhae พร้อมไหม พร้อมไหม เดี๋ยวช่อคามเราไม่ได้เราไม่ได้ออกไปโยนอย่างนี้ค่ะกติกาก็คือว่าใครตัวแห้งที่สุดคนนั้นชนะซึ่งแปลว่าช่อคามก็คือแพ้ไปครึ่งทางแล้วเพราะว่าเล่นจนตัวเปียกไปแล้วห้ามปลาลงบ่อปลาด้วยโอเคไหมรับทราบไหมทุกคน เงียบกริบเลยรับทราบไหมทุกคน <laughs> มีแฮรับทราบคนเดียวเพราะว่าช่อคามเป็นตัวปลาลงบ่อปลาเลย พร้อมไหมสงครามลูกโป่งน้ำภาคสามหรือเปล่าหรือภาคสี่เราเล่นกันบ่อยมากภาคสามเนาะ ใช่ไหมคะ ภาคที่สามหนูทำอะไรลูกกินน้ำในนี้ให้ได้นะคะ เฮ้ยเริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วไม่บอกเลยเริ่มแล้ว ขี่ม้าไปหนีเหรอเจ้าค่ะไม่ใช่เล่นกับม้าม้าเป็นคนถ่ายเจ็ดไม่ใช่ปลาช่อแฮโอ๊ย บอกให้ปลาช่อแฮกับป๊าป๊าปลาช่อแฮกับป๊าป๊า ปลาช่อแฮกับป๊าป๊าเร็วชาปลาช่อแฮเร็วทุกคนปลากันเองไงก็ได้ แต่เราเองจะต้องไม่ห้ามปลากล้องม้า ตัวเองจะต้องไม่เปียกนะแฮแฮตัวเปียกยังแฮตัวเปียกยังฟ้ายังไม่เปียกเลยน่ะ ตึ้ง ฟ้าทำเปียกตัวเอง ไปเช้าข้ามลุยลุยป๊าป๊าเลยโอ๊ย เช้าข้ามเปียกเลยอ่ะมันมีอยู่ทั่วบ้านเลยนะลุยนะทั่วบ้าน เช้าข้ามอย่าหนีอย่างเดียวสู้ด้วยสู้ด้วย สู้ด้วยว้าย สู้ด้วย เอ้ยโห ป๊าเอาแข้งรับอ่ะป๊าเอาแข้งรับอ่ะ มาไม่เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดู ช่อคามมาขอโทษมาขอโทษ มาจะพาใส่ปลา ช่อคามยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยปะ โอ้ปลาปลาอะไรปลาไปบนต้นไม้ ปลาใช้ระบบปลาย้อยเออปลาใช้แผนปลาย้อยช่อคามหนูไม่ต้องแผนปลาย้อยเดี๋ยวลงบ่อปลา ระวังระวังเดี๋ยวโดนแบบโอ้โหเขาเขามีระบบใหม่ปลาย้อยๆกันเลยเอ้ย ช่อคามยืนนิ่งทำไมปวดฉี่เหรอ สู้เลยปลาใส่ปลาปลาเลย
มาช่วยกันปา
โอเคมาช่วยกันปลาสิ ขอโทษแกล้งแห แกล้งปลาแกล้งปลาลุมปลากันทุกคน เร็วสองคนลุมปลาเร็ว ลุมปลาปลาเร็วโอ้ยแฮ่แฮ่แฮ่เพียงพร้อมแล้วแฮ่เป็นฝ่ายเพียงพร้อมแล้วเฮ้ยดูปลาสิ ปลาใช้ ท่าลูกเห็บย้อย <laughs> ท่าลูกเห็บย้อยแบบตีลังกา เฮ้ยดูปลาสิโอ้โหปลาใช้หลายลูกพร้อมกันเลยอ่ะทุกคนวิ่งไปลุมปลาใกล้ๆเลย อย่ายอมแพ้ปลายังไม่เปียกเลยอ่ะไม่มีใครทำอะไรปลาได้เลยเหรอเออเร็วลุมปลาลุมปลาเร็ว พวกเราเร็วลุมปลาเฮ้ย อ้า ปลาเปียกแล้วปลาเปียกแล้ว อ่าเอาให้โดนตัวเลยเล็งหน่อยสิวะเล็งหน่อย เอาให้โดนตัวเลยโอ๊ย เฮ้ย ไอ เอาให้โดนตัวเลยอย่าอย่ายอม ทุกคนอย่ายอม อย่ายอม เราต้องลุมปลาอย่ายอมนะเฮ้ย ชอบข้ามปลาไป เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมลูก เฮ้ย ปลาเจอแรงใหม่ แฮสู้เร็ว แฮเร็วช่อคามเหนื่อยเหรอช่อคามเดินไปโอ้ยหมดแรงช่อคามหมดแรง เร็วเร็วปลาใช้หลายลูกอีกแล้วทุกคนอย่ายอม ฮึด เชื่อหูแฮ แฮเอาแล้วแฮมีถ้าแฮนั่นไม่โดนใครเลย ฮึบ โอ้ยลงบ่อปลา ว่าทำลงบ่อปลาปลาหลบอ้าย ช่อคำไม่วิ่งแล้วอะช่อคำไม่ไหว ดูเขาต้องดึงกางเกงด้วยนะป๊าถกกางเกงขึ้นงวงเกงเปียกเหรอแล้วโชว์ขาอ่อนอะขาขาวเชียว เหลือไม่เยอะแล้วทุกคน ส่วนช่อคามผมหมดแรงผมหมดแรงผมเดินตามห้อยห้อยเออแฮหนูเปียกมากเลยนะลูก รู้เลยว่าหนูเจออะไรมาบ้างหนูเปียกเละเลยลูก พร้อมแล้วอุปกรณ์ ไหน test test นี่แหละเดี๋ยวมาจะจัดการทุกคนเอง นี่นี่คือส่วนที่ เราเป่าลูกโป่งน้ำเสร็จแล้ว เราจะต้องลุยแล้วล่ะไอ้ที่สามคนนั้นเสร็จแน่นอน ว้าว ว้าวเย้ เยี่ยมมากเลยคุ้มมากเลยอุปกรณ์ของ ลูกโป่งน้ำเนี่ยรอดอ้าวมันเปียกมา ช่อแฮปล่อยมา ช่อแฮ เดี๋ยวกล้องเปียกช่อแฮปล่อยมา ช่อแฮปล่อยมา ช่อแฮไปเปียกคนเดียวดิช่อแฮเดี๋ยวกล้องเปียกพังแฮไปเปียกคนเดียว แฮไปเปียกคนเดียว ช่อคามฉีดช่อแฮเลยฉีดช่อแฮไม่เกี่ยวกับม้า แฮไปเล่นกับป้าเลย คำก่อเล่นคำอยากเป็นคนฉีด ทุกคนช่วยกันเจ็บเจ็บอ่ะโอ้ยมาพูดไม่รู้เรื่องช่วยกันเก็บลูกโป่งหน่อย
ทำไมอาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
เอาไหนวะ อาบน้ำอยู่เหรอคะเอาเครื่องน้ำเปล่าเหรอโอเคเครื่องน้ำเปล่าเดี๋ยวม้าจะต่อไอ้นี่ให้ ทุกคนช่วยเก็บใครเก็บได้มากที่สุดคนนั้นชนะเออแล้ว ดูสุดท้าย ยังไงคะยังไงคะปล่อยป๊าป๊าเก็บเศษลูกโป่งคนเดียว นี่มา เฮ้ยนี่ว่ายน้ำกันอยู่เหรอคะลูกทำไมมันดูแห้งๆอะลูก แรงแล้วเนี่ยเห็นไหมมาแล้วมาแล้วแรงสุดแล้วล่ะ โอ้โห ฟินเลยอะ ลูกโป่งน้ำต่อด้วย น้ำพุเหรอเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้บ่อน้ำพุเหรอลูก เล่นบ่อน้ำพุเหรอคะ จะถอดเสื้อผ้าอีกแล้วไม่เอาโป๊โป๊จะโชว์โป๊โป๊ค่ะมีคนจะถอดเสื้อผ้าโชว์โป๊โป๊ค่ะ
Please subscribe and press the bell icon.